สมาคมเผยแพร่คุณธรรมเต็กก่า จีจินเกาะ ขอเสนอ เทวอาจารย์ที่มีความสำคัญต่อสมาคม ดังต่อไปนี้ หนึ่ง เทวอาจารย์หลิวชุนฮวงซือจุง เทวอาจารย์หลิวชุนฮวงซือจุง หรือพฤกษาจารย์หลิวชุนฟง เป็นบุคคลในสมัยราชวงศ์ถัง มีความเชี่ยวชาญในตันติวรรณคดี ปีศักราชเทียนเป่าแห่งพระจักรพรรดิถังเสียนจง พุทธศักราช หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบห้า ถึง หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า หรือตรงกับคริสตศักราช เจ็ดร้อยสี่สิบสอง ถึง เจ็ดร้อยห้าสิบหก สอบไล่ได้จิ้นซื่อกลางรัชสมัยจิงหยวน ได้รับราชการในตำแหน่งผิงเจียงซื่อ และเลื่อนขึ้นเป็นจงซูหลิงตามลำดับ ตราบจนอายุได้ เจ็ดสิบสอง ปี จึงขอลาออกจากราชการ ภายหลังได้ออกบวชณอารามหยวนฮั่วซื่อบนภูจื่อหยางซาน มุ่งบำเพ็ญธรรมจนบรรลุมรรคผล สอง เทวอาจารย์เอียงอุงซงซือจุง เทวอาจารย์เอียงอุงซงซือจุง หรือพฤกษาจารย์หยางจีนซง ถือกำเนิดในสมัยราชวงศ์ถัง เป็นชาวโต้โจวนามอี้ ฉายาซูเม่า สติปัญญาหลักแหลม เชี่ยวชาญในสรรพวิทยาการ ในรัชสมัยซีจงได้เป็นราชครูในบรรดาศักดิ์ จินจื่อกวงลู่ไต้ฟู่ ดูแลงานด้านภูมิศาสตร์ หรือฮวงซุย ในราชสำนัก ภายหลังลาออกจากราชการปลีกวิเวกสู่เขาคุนหลุน เพื่อแสวงหาความสงบ ต่อมาเดินทางสู่เฉียนโจวนำความรู้เกี่ยวกับหลักวิชาฮวงจุ้ยช่วยเหลือผู้คน จนได้รับสมญานามว่าสินแสผู้ช่วยเหลือคนยาก ตำรับตำราเกี่ยวกับหลักวิชาฮวงจุ้ยที่ท่านนิพนธ์นั้นที่สำคัญได้แก่ คัมภีร์หยีหลงจิง คัมภีร์ฮั่นหลงจิง บทนิพนธ์ลี่จุยฟู่ คัมภีร์มู่หนานจิง ซึ่งยังสืบปรากฏมาจนถึงทุกวันนี้ สาม เทวอาจารย์เตียเฮียงทงซือจุง เทวอาจารย์เตียเฮียงทงซือจุง หรือไปหยุนเต้าเดิน อยู่ในราชสมัยเจียจิง แห่งราชวงศ์หมิง ระหว่างพุทธศักราช สองพันหกสิบห้า ถึง สองพันหนึ่งร้อยเก้า หรือตรงกับคริสตศักราช หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบสอง ถึง หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบหก แซ่จาง นามเซี่ยนถง เคยรับราชการเป็นนายอำเภออยู่ณเมืองเก๋อ ปัจจุบันคือลั่วหยาง ต่อมาได้ย้ายไปรับราชการที่เมืองหลวงในตำแหน่งปลัดกระทรวงพิธีการ ภายหลังเบื่อหน่ายโลกีวิสัย จึงได้หันมาศึกษาหลักธรรม โดยถือบวชเป็นนักพจน์ บำเพ็ญฌานภาวนาอยู่ที่ณอารามไปหยุน วันหนึ่งขณะปลีกวิเวกขึ้นเขาเพื่อไปปฏิบัติธรรม ระหว่างทาง พบก้อนศิลาใหญ่มีอักษรจารึกไว้ความว่าเมฆขาวสิ้นอาสวะณที่แห่งนี้ มันเห็นแจ้งในสัจธรรม จากนั้นมา เตียเฮียงทงจึงมีฉายาว่าไปหยุนเต้าเหลินหรือนักพจน์เมฆขาว สี่ เทวอาจารย์โง่หมั่งอูซือจุง เทวอาจารย์โง่หมั่งอูซือจุงหรือพฤกษาจารย์ หูหม่งหวอ เป็นบุคคลสมัยราชวงศ์โจว เกิดในรัชกาลเสียนจิ่งปีที่ห้า รับราชการในราชสำนักต่อเนื่องถึงสามรัชกาล เมื่อล่วงสู่วัยชรา ใฝ่ใจในหลักปรัชญาเต๋า ศึกษาคัมภีร์หวงถิงจิงของเหลาจือ มุ่งปฏิบัติธรรมบำเพ็ญจิตภายหลังออกบวชณอาราม ชิงหยางกวน มีฉายาว่านักพจน์คงคง หมายถึงผู้เข้าถึงความว่างเปล่า ห้า เทวอาจารย์สงไต้หงโจซือ เทวอาจารย์สงไต้หงโจซือ หรือพระมหาเถระต้าเฟิง นามเดิมว่าหลิงเอ้อ เกิดในสกุลหลิน ถือกำเนิดในสมัยราชวงศ์ซ่ง เมื่อปีพุทธศักราช หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบสอง ตรงกับปีที่สองแห่งรัชสมัยเป่าหยวน เป็นผู้ใฝ่ใจในการศึกษาจนสอบเข้ารับราชการได้ในระดับจิ้นซื่อ หากภายหลังออกบวชถือเพศบรรพชิตต่อมาในปีพุทธศักราช หนึ่งพันหกร้อยสามสิบสาม ตรงกับปีที่สองแห่งรัชสมัยเสียนเหอ ได้ธุดงค์จาริกจากมณฑลฟูเจียนมายังหมู่บ้านซีหนาน เหอผิงลี่ อำเภอเฉาหยาง มณฑลกวางตุ้ง ได้จำวัดอยู่ที่อารามหลิงเฉียนซื่อ โดยที่หมู่บ้านนี้ มีแม่น้ำเลี่ยงเจียงไหลผ่านกระแสน้ำเชี่ยวกราก เรือและผู้คนที่สัญจรล่องน้ำไปมามักประสบภัยสูญเสียชีวิตและทรัพย์สิน พระอาจารย์จึงตั้งปณิธานหมายสร้างสะพานเพื่อให้ชาวบ้านใช้ข้ามฝั่งสัญจรไปมาได้โดยสะดวก บรรเทาความลำบากเดือดร้อนจึงออกธุดงค์ไปตามหัวเมืองต่างๆ เพื่อบิณฑบาตบอกบุญสาธุชนถึงปีพุทธศักราช หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบ ตรงกับปีที่หนึ่งแห่งรัชสมัยเจียเอียง จึงเริ่มดำเนินการก่อสร้างสะพานเหอผิง จนแล้วเสร็จเป็นประโยชน์แก่ชุมชน นอกจากนี้ ท่านยังเป็นผู้ริเริ่มประกอบกิจกุศลด้านการเก็บศพไร้ญาติ โดยนำไปฝากฝังตามสุสานเพื่อไม่ให้เป็นที่เวทนาอาดูร เมื่อท่านมรณภาพแล้วชาวบ้านจึงร่วมใจกันสร้างศาลปอเต็กตึง ซึ่งมีความหมายว่า คุณธรรมานุสรณ์สถาน แล้วดำเนินกุศลกิจสืบต่อปณิธานของท่านจวบจนมาถึงปัจจุบัน หก พระอรหันต์จี้กง พระอรหันต์จี้กง หรือพระสมณะเต้าจี้ เป็นชาวเมืองเทียนไถ มณฑลเจ้อเจียง ถือกำเนิดในสมัยราชวงศ์ซ่ง ในรัชสมัยเซาซิง ประมาณปีพุทธศักราช หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบสอง แซ่หลี่ นามซิวเหยียน ออกบวชณอารามหลิงอินซื่อ มีสมณฉายาว่าเต้าจี้ ท่านมีอุบายวิธีในการสอนธรรมโปรดสัตว์ โดยแสร้งทำตัวแผกเพี้ยน เหตุนี้จึงได้รับขนานนามว่าพระเพี้ยนจี้เตียน ระหว่างที่จำพรรษาอยู่ณอารามจิ้งฉือซื่อได้เกิดอัคคีภัย วัดถูกไฟเผาไหม้ ท่านจึงออกบิณฑบาตหาไม้มาปฏิสังขรณ์ เดินทางมาถึงเมืองเยียนหลิง และแสดงปาฏิหาริย์เสกจีวรห่มคลุมภูเขาได้ไม้เป็นจำนวนมาก แล้วนำซุงล่องแม่น้ำสู่เมืองหางโจว โดยบังเกิดปาฏิหาริย์ไม้ซุงผุดขึ้นจากบ่อน้ำในอาราม เป็นความอัศจรรย์เล่าขานเป็นตำนานสืบต่อกันมา ท่านมรณภาพในปีรัชกาลเจียติ้ง ประมาณปีพุทธศักราช หนึ่งพันเจ็ด ร้อยห้าสิบสอง โดยนั่งเข้าฌานสมาบัติละขันธ์หลังจากถวายเพลิงศพแล้ว บรรจุอัฐิไว้ณเจดีย์หูเผาเฉียนก่อนละสังขาร ท่านได้แต่งสโลกธรรมไว้ดังนี้ หกสิบปีเปะปะไปตามทาง ออกสู่ตกเก้า ย่างหว่างทิสา วันนี้จึงจัดแจงคืนกลับมา สายน้ำไหลคืนสู่ฟ้าธาราเดิม ขอขอบคุณภาพและข้อมูลจากสมาคมเผยแพร่คุณธรรมเต็กก่าจีจินเกาะ